เป็นไงบ้าง ครับผมตำรวจโทปรีชาสามารถสวัสดิ์ดำเนินการสพนายอามครับ ครับ พันตรีกันชัย สารวัตรกองกำกับการ สพนายอามครับ ครับพี่ครับ ครับ
นายอามทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ย
คณะกรรมการไตร่ตรองและดำเนินการอื่นๆตามขั้นตอน ครบตามเป้าหมาย 439 คน ในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน ผู้บังคับการกฎหมายและคดีตำรวจภูธรภาค 2 รอง
ในชุมชนบ้านต้นกระบอกทีมประเมินของตำรวจภูธรจังหวัด จันทบุรีเนี่ยเป็นที่หนึ่งของจังหวัดนะครับ ก็
แต่ก็ไม่ยอมแพ้
เพื่อชุมชน
ให้เข้าขึ้นมาพูดเนี่ยผมก็ไม่ได้เตรียมนะ บอกให้เอาขึ้นมาเลยอยากฟังว่าของจริงเป็นยังไง เท่าที่ฟังแล้วก็รู้สึกว่า เขาสามารถที่จะเลิกได้จริง จากกระบวนการ CBTX ของหมู่บ้านกระบอกเตี้ยบ้านต้นกระบอกของเราเนี่ยนะครับ สามารถทำได้ดีนะครับทำให้คนทั้ง 11 คนเนี่ยสามารถ เลิกใช้ยาเสพติดได้
คือทุกอย่างอะทำคือเราทำครบหมดแล้วล่ะ แล้วก็ผลมันก็ออกมาที่เห็นนะฮะ สิ่งสำคัญก็คือ
ทำไมเขาถึงทำได้ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าเราจะได้ที่หนึ่งของจังหวัดนะครับไม่ได้เคยคิดเลยว่า แต่คิดว่าชุมชนทำได้อย่างเงี้ยจะเป็นต้นแบบเพื่อที่จะขยาย
ใจใส่จากชุมชน ซึ่งถือว่า แต่ก็ไม่ยอมแพ้ เสร็จแล้วครับ
ตรวจไปกี่ครั้งตรวจไปกี่ครั้ง
10ครับ
10 ครั้ง
ครับ
10 ครั้งนี่ไม่เจอยาเสพติดทั้ง10 ครั้งเลยไหม
ครับ
แล้วชุมชนนี้เขาช่วยเรายังไงบ้างทำให้เราตัดสินใจเลิก
ไม่มีครับ
ไม่มีเรามาเริ่มต้นตั้งครอบครัวที่นี่ มีครอบครัวไหม
เลิกแล้วครับ
เลิกแล้ว โอ้โหแล้วครับ
ก็อยากให้ลดละเลิกตลอดชีวิตค่ะ ตอบแทนประเทศชาติเหมือนที่คุณครูได้ทำอยู่ทุกวันนี้แหละค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณคุณครูเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ เสียสละ
ประธานกตรสพนายอาม 5นาย และ7
พ่อบางคนต้องพกอาวุธติดตัวไว้ไม่รู้ว่าลูกจะมาทำร้ายเราเมื่อไหร่นะครับ
ชุมชนยั่งยืนบ้านต้นกระบอกสู้นะครับ
ค้างไว้ก่อนนะคะ
ค้างไว้ครับ ฟัง ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับรอครับเรา ท่าน
มารวมนี่อันเดียวกัน ก็มันทำไปอย่างนั้นแหละทำให้แบบ รู้ว่ากูทำแต่มันไม่ดี
นะครับ
เดี๋ยวขยายปีหน้าก็ จะได้ ชุมชนได้เข้มแข็งขึ้น
แต่ปีหน้านี่ถ้าเกิดสี่ ของเก่าไม่เลิกของใหม่ เอาแล้วดีขึ้นไหม รถใครอ่ะ เหรอเอามันจะหลุดไหมเนี่ย เหรอ เดี๋ยวช่วยลดอุบัติเหตุให้ นะเหลืออีกหลายคันไหมเนี่ยยังไม่ได้ติดเนี่ยในหมู่บ้านเรา มาหมดแล้วใช่ไหมโอ้มากเลย